สักครู่นะฮะรอสักครู่เดี๋ยวมานะครับผม มาแล้วเดี๋ยวแป๊บเดียว สวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณพร้อมพันธ์และท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
เสียงพูดเสียงจาชัดเจนไหมเนี่ย
เช้าวันพุธที่ 20 ได้ยินหรือยังครับท่าน
เสียงชัดเจนไหม
ชัดเจนนะครับผม
โอเคเชิญครับเชิญครับ
โอเคครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับวันนี้ก็ฟังข่าว5นาทีสำหรับเพื่อนครูในรายการที่นี่ศรีโคตรบูรณ์นะครับเช้านี้ก็ตรงกับวันพุธที่ 28 กันยายน 2565 นะครับ ก็มาฟังข่าวการที่ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับนางสาวตรีนุชเทียนทองนะครับก็ในฐานะประธานคณะกรรมการขับเคลื่อนการปฏิรูปการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการในภูมิภาคนะครับได้ลงนามในคำสั่งคณะกรรมการขับเคลื่อนการปฏิรูปการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการในภูมิภาคนะครับโดยแต่งตั้งคณะอนุกรรมการศึกษาธิการจังหวัดหรืออกสจ.นะครับจำนวน 29 จังหวัดนะครับใน 29 จังหวัดนั้นก็มีอกสจ.นครพนมของเราด้วยนะครับมีอกสจ.ขอนแก่นชัยภูมิมุกดาหารเลยนะครับที่อยู่ในภาคอีสานเราอุดรธานีนะครับนอกจากนั้นก็ทั้งหมด 29 จังหวัดนะครับก็ยินดีกับคณะ กรรมการที่ได้รับการแต่งตั้งส่วนรายละเอียดเดี๋ยวค่อยดูว่ามีใครบ้างที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นอกสจ.จังหวัดนครพนมเรานะครับซึ่งคณะกรรมการนี้นะครับก็จะมีอำนาจหน้าที่ในการช่วยเหลือกันกรองงานให้กับคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดเกี่ยวกับเรื่องการบรรจุการแต่งตั้งการโยกย้ายและการดำเนินการทางวินัยการดำเนินการการกำหนดวิทยาฐานะหรือการกำหนดสิทธิประโยชน์ต่างๆของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตามที่กำหนดในข้อ 9 วรรค 1 ของคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาตินะครับสำหรับการแต่งตั้ง ก็อกสจ.จังหวัดอื่นๆก็จะทยอยมาตามลำดับนะครับในขณะเดียวกันข่าวดีสำหรับท่านที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารในพื้นที่อันตรายนะครับตอนนี้ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็บอกว่าการปรับขอ วิทยาฐานะครูพื้นที่ห่างไกลและก็อันตรายนั้นสามารถลดเวลาจาก 4 ปีเหลือ 3 ปีนะครับเพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับครูทั่วประเทศนะครับซึ่งก็บอกว่าสถานศึกษาในพื้นที่พิเศษตามหลักเกณฑ์ใหม่นี้ก็ได้แบ่งเป็น 3 กลุ่มนะครับก็ได้แก่สถานศึกษาที่ได้รับการประกาศให้เป็นสำนักงานในเขตพื้นที่พิเศษตามประกาศของกระทรวงการคลังสถานศึกษาในพื้นที่พิเศษเฉพาะกิจจังหวัดชายแดนภาคใต้จังหวัดยะลาปัตตานีนราธิวาสและก็สงขลา 4 อำเภอนะครับและก็กลุ่มสถานศึกษาที่มีความยากลำบากของการคมนาคมที่มีความยุ่งยากเช่นการสถานศึกษาที่อยู่ในพื้นที่ที่เป็นเกาะหรือพื้นที่ที่ห่างไกลทุรกันดารนะครับซึ่งก็ในสพท.เราก็มีทั้งหมด 633 แห่งกศน 842 แห่งและก็สอสอีก 15 แห่งนะครับก็จะสามารถขอเลื่อนวิทยาฐานะได้นะตามเกณฑ์ใหม่นะครับตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2565 นะครับเรื่องของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมจำกัดโดยท่านประกรณ์มณีประกรณ์บอกว่าท่านวิชาจันดาประดิษฐ์บอกว่าสมาคมชาปนกิจสงเคราะห์สหกรณ์ออมทรัพย์ แห่งประเทศไทยนะครับสสอนะครับขยายรับสมัครสมาชิกเป็นกรณีพิเศษอายุไม่เกิน 70 ปีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 มกราคม 2565 สมัครได้ที่สหกรณ์ออมทรัพย์ครู ทั่วประเทศนะครับ ปิดท้ายรายการหน่อยก็แล้วกันครับน้องเอมออนจันนนท์สรุปผลการจัดโครงการจิตอาสากิจกรรมสกสคนครพนมบริจาคโลหิตด้วยหัวใจครั้งที่ 9 เมื่อวันที่ 19 กันยายนที่ผ่านมานะครับที่หอประชุมโรงเรียนนครพนมวิทยาคมนะครับก็มีผู้บริจาคโลหิตทั้งหมด 71 รายได้โลหิตทั้งหมด 24,850 ซีซีและก็มีผู้บริจาคดวงตาให้กับกาชาดอีก 16 รายและก็อวัยวะอื่นๆอีก 16 รายนะครับทางสกสคโดยท่านปริญญาธนเสนาขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ครับท่านวันนี้เอาแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณท่านสมพงษ์นะครับรายงาน5นาทีสลับเพื่อนครู นะครับวันพุธที่28กันยายนนะครับ วันนี้ฝนตกทั้งคืนเลยนะครับโนรูโนรูเข้ามาแล้วโนรูโนรู เข้ามาแล้ว ปฏิทินโหราศาสตร์ <coughs> ของท่านพระเอกสุชาติสุภประเสริฐนะครับวันที่ วันพุธขึ้น3ค่ำเดือน11ปีขานนะครับ28กันยายนวันนี้ห้ามประกอบการมงคลเด็ดขาด เพราะว่าดาวจันทร์เกาะเทสาตีฤกษ์และโคจรเข้าเกาะเทวีฤกษ์นะครับวันนี้ห้ามตั้งศาลพระภูมิ นะครับห้ามนำยวดยานใหม่ออกจากอู่ถึงแม้จะได้ดิถีฤกษ์ชัย และเป็นวันธงชัยตามหลักกาลโยคก็ตามนะฮะเพราะดิถีล่างเสียหายมากนะครับจึงไม่จัดว่า ดีเป็นมงคล วันการประชุมนัดหมายต่างๆควรถือหลักและแนวทางสรุปอย่าได้มัวยึดเยื้อเพราะเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเรื่องเล็กทำให้เป็นเรื่องใหญ่ เนื่องจากเป็นจังหวะรอบวันที่ดาวพุธโคจรพักรองสาถอยหลัง การจบเร็วจบช้าจึงมีผลในวันเช่นนี้ถ้าพูดกันไม่เข้าใจภาษามนุษย์ พูดแบบหาสาระไม่ได้ก็จะเป็นสาเหตุที่ ทำให้มีเรื่องบานปลายเกิดขึ้น ข้อคิดวันนี้บทเรียนในวันนี้เป็นครูในวันหน้านะครับใช่แล้วนะฮะ นะครับฝนตก เป็นหวัด เป็นหวัดเป็นหวัด <coughs> ข้อมูลข่าวสารจากทางสื่อโซเชียลมีเดีย <coughs> ที่เพื่อนพ้องน้องพี่ส่งมานะครับบอกว่า เฝ้าระวังภาคอีสานภาคกลางนะครับอิทธิพลพายุโนรูนะครับเข้ามาเรียบร้อยนะครับเมื่อคืนนี้ ทั้งวันเลย พื้นที่เฝ้าระวังผลกระทบจากพายุโนรูก็มี อุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์อำนาจเจริญยโสธรร้อยเอ็ดมหาสารคามมุกดาหารกาฬสินธุ์ ขอนแก่นชัยภูมิชัยนาทอ่างทองอุทัยธานี นครราชสีมานครนายกปราจีนบุรีสิงห์บุรีนครสวรรค์ตากกำแพงเพชรนะครับพระนครศรีอยุธยา ไม่มีนครพนมนั่นเองแต่ว่า ข้อปฏิบัติจริงก็ตอนนี้กำลังตกตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะครับ เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและโดยเฉพาะแม่น้ำชีมูลป่าสักเจ้าพระยา นะครับฝนตกถนนลื่นนะครับโอ้อันตรายระมัดระวังนะ จังหวัดไหนนะที่ รถยนต์ไปนะ ครับพลิกคว่ำลงข้างถนน 8-9 คันนะเนื่องจากว่ามี น้ำมันหรืออะไรเนี่ยแหละรั่วนะ เวียดนามเจอพายุซุปเปอร์ไต้ฝุ่นโนรูนะครับเวียดนามนี่ก็โอ้หนักเหมือนกันนะครับเท่าที่เพื่อนพ้องน้องพี่ส่งมาทางคลิป นะครับลมพัดโอ้ อันตรายมากเลย สำหรับผลการแข่งขันเมื่อคืนนี้นะครับฟุตบอลวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกนะครับทีมไทยก็ต้านไม่ไหวนะครับสูงใหญ่ยาวลูกบล็อก นะครับก็โปแลนด์ชนะไทย3เซต3-0 เซต 25-27 เท่ากันทั้ง3เซตเนาะ เชียร์เต็มที่ตอนเย็นนี้ 18 นาฬิกา 18:45 นาทีก็เจอกับโครเอเชีย นะครับเจริญพรคำจารย์ส่งอะไรไปวันนี้ที่เพื่อนนะครับสุขสันต์วันพุธ Happy Wednesday Wednesday ขอให้มีทรัพย์รับโชคร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข นะครับคนที่น่ากลัวที่สุดก็คือคนที่โลภโกรธหลง3อย่างนี้แหละที่ทำให้คนเปลี่ยนโลกเปลี่ยน ยิ่งใครมีมันมากเท่าไรก็จะเปลี่ยนคนนั้นไปมากเท่านั้นนี่แหละคือตัวกำหนดกรรม บางคนทำความดีเพื่อให้คนอื่นยก ว่าตัวเองเก่งดีฉลาด อยากให้คนอื่นชื่นชมถึงจะพอใจ มีความสุขแต่ความดีแบบนั้นมันอยู่ที่ปากคนไม่ได้อยู่ที่ตัวเอง ความดีที่ไม่อวดคนต้องดีที่ใจก็คือเพียรระวังรักษาใจด้วยตัวเอง นะครับในช่วงนี้ครูบาอาจารย์เราก็มีการประเมิน PA เนาะเอา ระบบใหม่ประเมิน PA เพื่อคงไว้ ซึ่งวิทยาฐานะ แล้วก็เป็นการประเมินเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษานะ มาดูที่เพจ มาดูที่เพจต่างๆนะครับในโซเชียลมีเดีย เริ่มต้นวันนี้จาก Workpoint Today เพจ Workpoint Today วันนี้บอกว่าวันนี้ในอดีตเมื่อวันที่ 28 กันยายน ปีพุทธศักราช 2549 นะครับ ครบรอบ 16 ปีเปิดให้บริการสนามบินสุวรรณภูมิ เซเลนสกี้ชี้การเล่นตลกของรัสเซียไม่สามารถเรียกว่าประชามติได้ แย้มรอฟังข่าวดีจากทหารแนวหน้า โอ้นะครับค่าเงินบาทของไทยตก ไปถึง 38 บาทนะนี่ อ่อนค่าในรอบ 16 ปี ข้อดีก็คือของเราขายของได้เยอะขึ้น นะครับแต่ว่าเราซื้อดีๆบาทนี่ เอา กฎเหล็กกกต180 วันอันตรายกับดักหรือกติกาก็ให้มันชัดเจนนะครับให้มันชัดเจนเขียนออกมา อะไรทำได้อะไรทำไม่ได้ สำนักข่าวรัสเซียเผยผลส่วนแรกของการลงประชามติผนวกดินแดนมีผู้เห็นชอบกว่า 96% รัสเซียเตรียมส่งเจ้าหน้าที่ดักรอยื่นหมายเรียกระดมให้ไปรบก่อนข้าม ชายแดนไปจอร์เจีย ช่อง 7 HD New ปักหมุดข่าวร้อนมานี่บอกว่าพายุโนรูประชิดไทย ต้องติดตาม เขื่อนเจ้าพระยาเพิ่ม การระบายน้ำรับพายุโนรู เวียดนามสั่งอพยพประชาชนรับ มือพายุไต้ฝุ่น โนรู สะเทือนวงการเงินกู้คาดกนง.ขึ้นดอกเบี้ยอีก 0.25% การขึ้นลงของค่าเงินบาทเกิดจากอะไรนะฮะก็เข้าไปดูที่ช่อง 7 นะครับ HD New พลังใจจาก 7 HD ออนไลน์นะครับวันนี้บอกว่าที่สวยงามกว่าการเจอกันทุกวันก็คือการคิดถึงกันทุกวัน ไม่ว่าจะได้เจอหรือไม่ก็ตาม วันที่ 28 กันยายนนะครับวันนี้เป็นวันพระราชทานธงชาติไทย นะครับน้อมรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ได้พระราชทานธงไตรรงค์เป็นธงชาติไทยโอ้ วันนี้วันสำคัญของชาติไทยได้ดิ เอาลูกหลานจำไว้ด้วยนะครับ ถูกหลอกทำงานออนไลน์สูญเงินเกือบ1 ล้านบาทโอ้ยนะการต้มกันตุน The Standard วันนี้บอกว่า The Standard Shot New นะสู้เต็มที่แล้วนะครับทีมตบสาวไทย พ่ายโปแลนด์ 3-0 นะก็ไม่เป็นไรนะครับกีฬา ก็มีแพ้มีชนะ เปิดเส้นทางความรุนแรงของไต้ฝุ่นโนรูเมื่อเข้าประเทศไทย โอ้โหเนี่ยเขาทำอินโฟกราฟิกขึ้นมาสวยงามเลยนะครับ ครั้งที่143ครั้งที่232ไมล์ต่อชั่วโมง นะก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม เขาก็ทำออกมา เวียดนามประกาศเคอร์ฟิวสั่งปิดสนามบิน อพยพประชาชนนับแสนรับมือไต้ฝุ่นโนรูเพิ่มกำลังแรงก่อน พัดถล่ม ประชามติผนวก4แคว้นยูเครนเข้ากับรัสเซียใกล้สิ้นสุดอังกฤษเผยข่าวกรอง คาดปูตินประกาศผนวกดินแดนวันศุกร์ อัลตรามาราธอน7วันติดฮีโร่รักบี้ทีมชาติอังกฤษเตรียมออกวิ่งสุดโหด เพื่อเพื่อนรัก จะเป็นอย่างไร เมื่อประชาชนฟ้องรัฐบาล ฐานไม่แก้ไขปัญหา มลพิษทางอากาศอย่างจริงจัง ทำความรู้จักลักษณะของพายุแต่ละประเภทนะครับพายุโซนร้อน พายุโซนร้อนเป็นพายุหมุนที่กำลัง ปานกลางก่อขึ้นเป็นทะเลหรือมหาสมุทร ในโซนใกล้ศูนย์สูตรพายุนอกเขตโซนร้อนเป็นพายุโซนร้อนพายุฟ้าคะนองพายุหมุนดีเปรสชัน อยากรู้รายละเอียดก็ไปดูที่ เพจ The Standard นะครับ เอาละครับ5นาทีเพื่อนครูวันนี้ก็ คงจะปิดท้ายเพียงเท่านี้นะครับ ก็ช่วงนี้เป็นงานเกษียณเนาะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับกับการใช้ชีวิตหลังเกษียณอายุราชการ นะครับวันนี้ก็จะเป็นคิวของท่านผอ.โป้งใช่ไหมทีมงานโรงเรียนนาคาคำพอกทางบ้านแพงนะครับแล้วก็คุณพี่วิจิตรชัยประการนะครับที่ อุสุมตุ่มโฮงน้องนุ่งเนาะ นะครับเจอกันนะครับด้วยความรักและปรารถนาดีจากผมเจริญพรคำจารย์นะครับสมพงษ์อุปวรรณพร้อมพันธ์กุลภาวันนี้ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ